สวัสดีค่ะ เนี่ยคลิปนี้ตั้งใจมาโอรสของดิฉันทำไว้เมื่อคืนจ้ะ นี่ก็คือเจ้าสิ่งนี้จ้า อุ้ยหอมมากเลย หอมจังหอมจัง นี่คือลงทุนมานั่งร้านกาแฟค่ะ แล้วก็ต้องสั่งกาแฟเย็นสองแก้วเพื่อที่จะได้แก้วนี้ด้วย เดี๋ยวฉันค่อยมาเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องทาสการตลาดนะจ๊ะผ่านไปก่อน ลงทุนมานั่งร้านกาแฟเธอ เพราะว่าคนที่บ้านกินหมดแล้วแล้วเขาบอกอร่อย เมื่อคืนน่ะฉันทำชอคหน้านิ่มไว้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก่อนมานี่เค้งนะ ฉันขอกินเลยเพราะว่าวันเนี้ยพี่ไอกินไปตั้งสองชิ้นเนี่ยกินคนเดียวเลยปกตินางลดความอ้วนแล้วก็นางคือกินเค้กฉันก็คือพอชิมแล้วแบบเอออันนี้อร่อยอันนี้โอเคแต่นี่กินของฉันสองชิ้นจ้ะฉันต้องกินแล้วนะจ๊ะมาแบบนี้เลยจ้ะเนื้อแล้วก็หน้าเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตอุ๊ยอร่อยนะจริงๆมันพอดีแล้วอะน้องจะปรับให้มันแบบหวานน้อยลงไม่จำเป็นแล้วเธออร่อยจริงๆค่ะคุณขาดีฉันว่าใส่เข้ากินสองชิ้นจ้ะน่ะเฮ้เธอขี้หกไหมอะเนี่ยเธอดูหน้าแบบเป็นช็อกโกแลตชุ่มๆแบบนี้เลยปกติฉันทำที่บ้านไว้ปอนด์หนึ่งแล้วก็ใส่ฟอยล์เล็กๆไว้นะคะเอาไปฝากคนอื่นแต่ก่อนจะไปฝากอะกลัวอาย <giggles> ก็เลยมาชิมดูก่อนอุ๊ยอร่อยจริงๆอืมเฮ้ยภูมิใจอะเธอเราก็อยากให้ทุกคนกินจริงอร่อยจริงๆค่ะเมื่อวานไปเดินห้างซื้อเนยมาแบบอืมภูมิใจในตัวเองเดี๋ยวค่อยเอาบรรยากาศเมื่อคืนมาให้ดูนะคะอืมเดี๋ยวกลัวคลิปจะนานไปเดี๋ยวกลัวพวกเธอเบื่อยอมอ้วนยอมเป็นสิวยอมอะไรอย่างงี้เลยคือแบบฉันอยากให้เธอดูหน้ามันชัดๆค่ะหน้ามันชุ่มแบบเนี้ยเธอคิดดูตาเฮ้ <chuckles> สมแล้วที่กูปล้ำอยู่ สามสี่ ชั่วโมงเธอเหงื่อแตกนางตีจนแบบเมื่อยมืออะแต่แบบคุ้มค่าร้อยครั้งภูมิใจอยากให้ทุกคนได้กินขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะไว้ถ้าได้ทำขายเดี๋ยวมาบอก